สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะสำหรับวันนี้นะคะแนนจะมาแนะนำการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ หรือว่าปลูกผักสลัดนะคะสำหรับผักไฮโดรโปนิกในช่วงนี้แนนปลูกสลัดอยู่หลายตัวมากนะคะ เดี๋ยวแนนจะมานับให้ดูนะคะว่าในสวนของแนนปลูกผักไฮโดรโปนิก กี่ชนิดบ้างนะคะ ตัวแรกสีเขียวนะคะ ตัวนี้นะคะ เรียกว่า green cos นะคะ ใครที่ชอบกินผักแบบเขียวเขียวนะคะ ยาวๆ ตัวนี้แนนเพิ่งลงไปแค่สัปดาห์เดียวนะคะเนี่ยค่ะ รากยาวมากเลยนะคะ เป็น green cos นะคะสำหรับตัวที่สองนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นใบยาวสีแดงนะคะ อันนี้เป็น red cos นะคะ ใบยาวสีแดงนะคะ สายพันธุ์ที่สามนะคะ ที่แนนปลูกอยู่นะคะ ตัวนี้เป็นพุ่มนะคะ สีค่อนข้างแดงตัวนี้เป็น red oak นะคะ สายพันธุ์ที่สี่ทรงนี้นะคะ ใบจะหยักนิดนึงตรงปลายนะคะ แล้วก็มีสีค่อนข้างแดงตัวนี้คือเรดปัตตาเวียนะคะ แล้วก็สายพันธุ์ที่ห้านะคะ หยิกสีเขียวแบบนี้นะคะ อันนี้แนนชอบกินมากนะคะ เก็บไปเยอะแล้วเหลือไม่กี่ต้นนะคะ นี่คือฟิลเล่นะคะ กรอบอร่อยมากค่ะ สายพันธุ์ที่หกนะคะ ที่แนนปลูกในสวนนะคะ ตัวนี้เหมือนดอกกุหลาบเลยนะคะ เพิ่งได้ยี่สิบวันนะคะเป็น butterhead นะคะ butterhead พันธุ์กุหลาบนะคะ ดอกเขาจะเป็นเริ่มห่อนะคะ ใครที่เลี้ยงสมบูรณ์เขาก็จะห่อค่ะ ตัวนี้เป็น butterhead นะคะ กรอบอร่อยมากค่ะ สายพันธุ์ที่หกนะคะ ส่วนสายพันธุ์ที่เจ็ดนะคะ อันนี้เป็นขนาดเล็กนะคะ เป็น mini cos แดงนะคะ ปกติแล้ว cos จะใบยาวค่ะ อันนี้เป็นสีแดงต้นเล็กกว่านะคะ แน่น แต่อันนี้จะแน่นกว่านะคะ ตัวนี้เป็น mini cos แดงสายพันธุ์ที่เจ็ดค่ะ ตอนนี้กล้าสลัดแนนพร้อมปลูกมากๆนะคะ วันนี้แนนจะมาลงกล้าสลัดให้กับเพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะสวยๆเลยนะคะ เจ็ดสายพันธุ์แล้วหาดูอีกนะคะ สำหรับตัวที่แปดนะคะ ที่แนนปลูกอยู่ตอนนี้สวยงามมากเลยว้าว อันนี้นะคะ อันนี้เป็น มิซูน่านะคะ มัสตาร์ดญี่ปุ่นค่ะ ได้เป็นกอแล้วนะคะ ครั้งที่แล้วโอ้ กรอบมากนะคะเนี่ยค่ะ สวยงามมากนะคะ มิซูน่านะคะ มิซูน่ามิซูน่าสายพันธุ์ตัวนี้เป็นผักญี่ปุ่นนะคะ สวยงามเห็นไหมคะ เป็นกอเลยแป๊บเดียวเต็ม เต็มถ้วยปลูกแนนเลยนะคะ แนนกำลังปลูก สวยมาก เดี๋ยวให้ต้นโตกว่านี้เห็นไหมคะ ใครที่ยังไม่เคยปลูกลองดูนะคะ แป๊บเดียวตอนนี้คือ แน่นเลยค่ะ แน่นสวยมากเลยนะคะสำหรับมิซูน่านะคะ ตัวที่แปดนะคะ ขั้นตอนแรกของการปลูกผักสลัดนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เพาะเมล็ดผักสลัดในทิชชู่นะคะ แต่บางยี่ห้อที่เขามีเปอร์เซ็นต์ในการงอกสูง แล้วก็มีคุณภาพ ก็เอาลงปลูกในฟองน้ำได้เลยสำหรับผู้ที่เชี่ยวชาญนะคะ แต่สำหรับมือใหม่นะคะ อยากให้ต้นกล้าของเราสวยเสมอกัน แล้วก็งอกทุกต้นให้เพื่อนๆทำให้งอกในกระดาษทิชชู่นะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ตู้เย็นก็ได้นะคะ ถ้ามีคุณภาพนะคะคำว่าเอาเมล็ดใส่ในตู้เย็นนั่นไม่ได้หมายความว่าเมล็ดจะงอกในตู้เย็นนะคะ ให้ใส่ตู้เย็นหนึ่งคืนนะคะ เพื่อกระตุ้นนะคะ แล้วก็เอาออกมาวางในห้องที่มีอุณหภูมิปกติค่ะ ปิดฝากล่องให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อถึงตอนเย็นกลับมานะคะ ถึงครบหนึ่งวันนะคะ เขาก็จะเริ่มมีตุ่มขาวๆออกมา ซึ่งเป็นตุ่มของรากนะคะ ไม่ใช่เชื้อราค่ะ เราสามารถใช้ต้นกล้านะคะ ปลูกลงในฟองน้ำได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นฟองน้ำของแนนนะคะ อายุครบ เจ็ดวันนะคะ เมื่อครบเจ็ดวันแล้วแนนก็เอาออกนะคะ ตัวนี้ เป็นต้นกล้าที่แนนเอาออกวางรับแสงแดดแล้ว ดังนั้นต้นกล้าของแนนจึงต้นเตี้ยนะคะนี่ค่ะ แล้วก็เริ่มให้ปุ๋ยนะคะ ให้ปุ๋ยวันแรกนะคะ ตัวนี้แนนจะให้ดูนะคะ รากของเขาทะลุนะคะ ทะลุฟองน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็แนนจะเติมน้ำนะคะ ให้เขาเต็มเลย แล้วเขาก็จะลอยขึ้นมานะคะ เมื่อลอยขึ้นมาแล้ว รากของเขาก็จะมีช่องว่างของน้ำทำให้รากของเขายาวนะคะ เลี้ยงตัวนี้อีกหนึ่งสัปดาห์จนต้นกล้าครบ สิบห้าวันนะคะ เราถึงจะเปลี่ยนเอาต้นกล้า สิบห้าวันลงปลูกในกล่องโฟมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอ่างอนุบาลสองค่ะ ตัวนี้แนนเรียกว่าอ่างอนุบาลหนึ่งนะคะ ในส่วนของกะละมังนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะ แนนจะให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นอ่างอนุบาลสองของ Green Cos นะคะ สวยมากเลย รากขาวสวยนะคะ ในอ่างตัวนี้แนนเติมน้ำปุ๋ย สามมิลลิลิตร ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ ดังนั้นถ้า ในน้ำของแนนในกระมังนี้เติมน้ำไป สิบ ลิตร แนนก็จะให้ปุ๋ยไป สามสิบมิลลิลิตร ต่อน้ำ สิบ ลิตรนะคะ สำหรับใครที่คำนวณปุ๋ยนะคะ ก็คือเราใช้น้ำเท่าไหร่แล้วก็คูณจำนวนปุ๋ยไปนะคะ หน่วยเป็น มิล หรือมิลลิลิตร หรือ ซีซี นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ อันนี้ต้นกล้าของกรีน กรีนโอ๊กสวยมากนะคะ จะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งที่แนนปลูกพร้อมๆกันก็คือบัตเตอร์เฮดนะคะ มี butterhead แซมมาเนี่ยค่ะ เวลาลงอนุบาลควรจะแยกนะคะ แต่ของแนนตอนที่แนนปลูกแนนไม่มีที่วางแนนก็เลยเสียบไว้นะคะ ตอนนี้เยอะมากเลย อันนี้เป็น red red oak นะคะเอ red cos นะคะ เนี่ยค่ะ เสียบเสียบไว้นะคะ เขาก็ขึ้นทุกต้นเลย แล้วก็สวยด้วย ต่อไปเราจะมาดู การลงอ่างจริงกันนะคะ อ่างจริงนะคะ แนนจะปลูกในกล่องโฟมนะคะ ตัวกล่องโฟมตัวนี้เป็นกล่องแซลมอนนะคะ ซึ่งมีการบรรจุน้ำอยู่ประมาณ สามสิบห้า นะคะ ถึง สี่สิบ ลิตรนะคะ ถึง สี่สิบ ลิตร การคำนวณน้ำคำนวณยังไงนะโอ้รากสวยมากเลย การอันนี้แค่สามสัปดาห์เองนะคะ เลี้ยงในนี้อีกหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ที่เอาจากถาดอนุบาลสองมาลงนะคะ ตัวนี้ คำนวณน้ำคำนวณยังไงนะคะ ให้เพื่อนๆเอากว้างคูณยาวแล้วก็คูณความลึกของน้ำนะคะ โดยวัดจาก มาตราที่อยู่ข้างในนะคะ ความกว้างลึกอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็มีหลายคนที่ถามแนนว่า ทำไมต้องรองด้วยพลาสติกนะคะ ตัวนี้นะคะ การรองด้วยพลาสติกจะช่วยหลายอย่างนะคะ ก็คือหนึ่งก็คือกล่องโฟมของเราจะยืดอายุการใช้งานได้ดีค่ะสองก็คือเขาจะช่วยให้เราในเรื่องของการรั่วซึมของกล่องนะคะ และสามคือสีของถุงนะคะ เขาจะ ช่วยในการพรางแสงค่ะ ซึ่งรากของพืชไม่ต้องการแสงนะคะ ถ้าเลี้ยงในสีดำแบบนี้นะคะ เขาก็จะโตไวด้วยค่ะ แล้วก็กล่องโฟมที่ใช้ก็จะเป็นตัวฉนวนนะคะ ซึ่งผักเมื่อเขาอายุเยอะแล้วใบเขาจะเยอะ ดังนั้นของเสียที่ถูกขับออกมานะคะ แล้วก็ อุณหภูมิความร้อนของแสง ตัวนี้มีผลมากต่อการเจริญเติบโตของผักนะคะ ถ้า เราให้แสงไม่พอผักของเราจะยืดและไม่สวย แต่ความร้อนของแสงแดดก็จะทำให้ ต้นผักของเราเหี่ยวตายนะคะ แล้วก็เกิดความขมของผักด้วยค่ะ เราต้องรักษาอุณหภูมินะคะของน้ำไม่ให้ร้อนจนเกินไปนะคะ แล้วก็ให้แสงที่เพียงพอแก่ผักนะคะที่การเติมปุ๋ยแล้วก็สัดส่วนการให้ปุ๋ยแนนได้เคยทำให้กับเพื่อนๆดูแล้วนะคะ ให้เพื่อนหาเหยือกที่มีปริมาตรวัดแบบนี้นะคะแล้วก็คำนวณน้ำให้เรียบร้อยค่ะเราจะได้รู้ว่าเราต้องใช้ ปุ๋ยเท่าไหร่นะคะ ในความเข้มข้นเท่าไหร่มาเจือจางค่ะ ใช้ A เท่าไหร่ก็ใช้ B เท่ากันนะคะ โดยแนนจะบรรจุน้ำค้างคืนหนึ่งวันแล้วก็เปิดฝาตัวนี้นะคะ เปิดออกเลย เปิดเพื่อให้ คลอรีนนะคะ เพราะแนนใช้น้ำประปานะคะ เปิดเพื่อให้คลอรีนระเหยค่ะ จากนั้นนะคะ มาอีกข้ามวันแนนก็จะมาผสมปุ๋ยนะคะ ห่างกันประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ค่อยเอาต้นกล้ามาลงนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วแนนวันนี้แนนได้เตรียมน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลงต้นกล้ากันค่ะ หลายคนที่ถามแนนว่าระยะห่างของกล่องโฟมต้องเจาะรูห่างกันเท่าไหร่นะคะ แนนจะให้ดูนะคะเนี่ยค่ะ ตัวนี้จะมีความถี่มากกว่านะคะ แนนเจาะก็คือประมาณตัวนี้ สิบสอง ต้นต่อหนึ่งกล่องนะคะ เนี่ยค่ะ สิบสอง ต้นต่อหนึ่งกล่อง ถ้าต้นผักเป็นคอสนะคะ ซึ่งเขาจะไม่ค่อยบานนะคะ ต้นคอสจะสูงสูงขึ้นนะคะ แต่ถ้าเป็นผักในกลุ่มของ green oak แล้วก็ red oak นะคะ ต้นเขาจะเป็นพุ่มใหญ่ ดังนั้นแนนจะปลูกแค่กล่องละแปดต้นนะคะ กล่องละแปดต้นนี้ก็คือแน่นแล้วค่ะ เริ่มนะคะ ให้เพื่อนๆใส่จนเต็มเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องเผื่อความกว้างของฝากล่องอีกหนึ่งนิ้วนะคะ เวลาที่เราเสียบถ้วยลงไปเดี๋ยวถ้วยของเรารากของเราน้ำถ้าต้นของเรายังไม่มีรากเยอะนะคะ จะทำให้รากของผักของเราลงไปกินน้ำไม่ได้นะคะ ดังนั้นต้องใส่น้ำให้เต็มในครั้งแรกเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเอาต้นกล้าไปปลูกพร้อมกันเลยค่ะ ว้าว สวยมากๆเลย ชึบ นี่ วางไว้ก่อน สวยมากเลย สวยแบบนี้ปลูกยังไงก็สวยเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะทำการปลูกจะต้องดูทิศทางของแสงนะคะ ผักสีเขียวต้องการแสงมากโดยเฉพาะ green oak นะคะ ถ้า green oak ได้รับแสงน้อยต้นเขาจะยืดและไม่เป็นพุ่มค่ะ ดังนั้นถ้าตรงไหนได้รับแสงเยอะกว่าตัวอื่นให้เอา green oak นะคะ ไปปลูกนะคะ แต่ถ้าเป็นผักสีแดงปลูกในที่ที่มีแสงน้อย แสงสีของเขาจะไม่ค่อยแดงมากค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับเราว่าพื้นที่บ้านของเราเป็นยังไงนะคะ แต่ถ้าผักพวกนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาโดยเฉพาะพวกคอสนะคะ คอสเป็นสลัดที่ปลูกง่ายนะคะ ใครที่อยากลองให้ลองปลูกคอสก่อนก็ได้นะคะตัวนี้แนนจะให้ดูนะคะ เป็นโรงเรือนนะคะ ดังนั้นตัวไหนที่อยู่ขอบนะคะแนนจะให้ดู ตัวขอบนั้นจะปลูกผักสีแดงแล้วก็เป็น green oak ไว้นะคะ เห็นไหมคะ ตัวนู้น อันนั้นก็คือแสงเขาจะได้รับเยอะกว่านะคะ แนนก็ปลูกตัวนั้นไปนะคะ ส่วนตัวไหนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีปัญหานะคะ แนนก็จะเอามาปลูกไว้ช่วงกลางๆนะ ก็คือพวกคอสนะคะ แนนก็เอาจะเอามาไว้กลางๆแบบนี้นะคะ หรือถ้าเราปลูกไปแล้วไม่ได้ผลยังไงลองปรับเปลี่ยนดูนะคะ เขาจะชอบแล้วเขาผักจะเป็นคนบอกเราเองค่ะว่าเขาชอบแบบไหนนะคะเราก็ค่อยๆปรับและก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะถ้วยปลูกนะคะเนี่ยค่ะ ตัวนี้แนนใช้ถ้วยปลูกสีขาวเนื่องจากเขาแข็งแรงนะคะแล้วก็เราสามารถล้างทำความสะอาดแล้วใช้ได้ซ้ำได้หลายรอบนะคะกล่องนี้แนนจะปลูก คอสนะคะ ดึงมาเลยเนี่ยค่ะ ถ้าเราอนุบาลไว้ใน กระบะสีดำหรือว่าในกระมังแล้วนะคะเขาจะสวยแบบนี้เลยแล้วก็รากเพียงพอนะคะ ถ้าต้นเล็กเราจะเสียบจากด้านล่างนะคะขึ้นไปด้านบนค่ะแต่ถ้าเป็นต้นใหญ่แล้วแบบนี้แนนเสียบแบบนี้เลย เพราะว่าใบของเขาเนี่ยค่ะ ใบของเขาโตแล้วนะคะโหอันนี้ยังเล็กไปนะคะแนนไม่ดีเลยนะคะ แนนตัดฟองน้ำเล็กไปเดี๋ยวแนนต้องหาฟองน้ำมาห่อเขานะคะเนี่ยต้นกล้าของแนนตัวนี้มีปัญหานะคะเนื่องจากฟองน้ำที่แนนตัดเล็กเกินไปนะคะแล้วก็เวลาที่แนนเสียบแบบนี้เห็นไหมคะ เขาจะหล่นลงไปแบบนี้ไม่ไม่ทำนะคะถ้าแบบนี้ต้นกล้าของเราจะจุ่มน้ำแล้วก็หลุดลงไปในกล่องนะคะไม่สวยวิธีการแก้ไขปัญหานะคะให้เพื่อนๆหาฟองน้ำใหม่หรือว่าฟองน้ำเก่าที่ใช้แล้วก็ได้ค่ะอันนี้แนนเป็นฟองน้ำที่ใช้แล้วนะคะ แนนก็เอามาห่อแบบนี้เลย ห่อค่ะ ห่อเพื่อให้เขายึดเอา อ่าต้นกล้าของเราเห็นไหมคะเนี่ยค่ะเขาจะเป็นแบบนี้นะคะทรงนี้เลยค่ะเขาจะยึด ต้นกล้าของเราไม่ให้หลุดลงไปแล้วก็ส่วนของฟองน้ำเก่าเขาก็จะลงไปจุ่มน้ำพอดีนะคะแบบนี้เลยค่ะนี่ ว้าวอันนี้ฟองน้ำใหญ่นะคะไม่น่าจะมีปัญหานะคะเนี่ยค่ะสวยมากเลยนะคะต้นกล้าแข็งแรงมาก ใครที่อยากได้ต้นกล้านะคะนัดแนนล่วงหน้าแล้วก็ระบุจำนวนแล้วก็ชนิดของต้นกล้ามาได้เลยนะคะถ้าอยากให้แนนเพาะให้แนนแนนรับเพาะให้นะคะ ต้นกล้าที่แนนจะให้ไปจะเป็นต้นกล้าขนาดนี้นะก็คือสิบห้าวันนะคะแบบนี้ได้เลยใครที่สนใจต้อง ทักแนนส่วนตัวในไลน์นะคะแล้วก็ให้แนนเพาะให้ระบุเป็นจำนวน และ สายพันธุ์มาได้เลยค่ะแนนจะเพาะให้นะคะเนี่ยค่ะสวยมากเลยแล้วก็เสียบลงไปง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ว้าวอันนี้ก็สวยค่ะฟองน้ำใหญ่นะคะไม่มีปัญหา ถ้าจะปลูกสลัดต้องดูถ้วยปลูกด้วยนะคะว่าปลูกในถ้วยปลูกแบบไหนนะคะถ้าถ้วยปลูกที่เป็นถ้วยปลูกเขียวไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่าอันนั้นเล็กนะคะแต่ตัวนี้ถ้วยปลูกรูใหญ่มากนะคะเนี่ยค่ะ รูใหญ่มากนะคะเกือบเท่ากับเหรียญสิบนะคะ แต่เขาจะดีตรงที่ เขาไม่ถูกจำกัดในเรื่องของเวลาที่รากเขาออกมาเขาจะเขาจะรากเยอะนะตัวนี้เสร็จเรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง หนึ่งกล่องนะคะตอนนี้ก็คือรออย่างเดียวเมื่อเราปลูกแบบนี้แล้วมีเพื่อนถามแนนว่าต้องทำยังไงต่อไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะปล่อยให้เขาโตเองนะคะเนี่ยลงเหลือเยอะมากเลยนั้นต้องปลูกให้เสร็จนะคะเนี่ยค่ะ เมื่อครบหนึ่งสัปดาห์แล้วหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเริ่มตั้งตัวนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะสูงมากเลยนะคะนี่แล้วก็รากยาวขาวแบบนี้บ่งบอกถึงคุณภาพนะคะ สวยมากเลยนะคะกรอบมากเลยใครที่ชอบกินคอสนะคะ นี่สวยๆเลย แล้วก็เมื่อถึง หนึ่งสัปดาห์แล้วหลายคนถามว่าแล้วจะ ต้องเว้นระยะห่างของน้ำแล้วก็ กล่องโฟมตอนไหนนะคะแนนจะบอกเลยว่าถ้าช่วงนี้ผักโตไวนะคะเป็นช่วงที่เขาเริ่มเป็นสาวนะคะ น้ำมันจะลดลงไปเองแล้วก็จะเกิดช่องว่างนะคะทำให้รากของเราสามารถมีอากาศหายใจได้นะคะเพราะว่าเขากินน้ำเก่งไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะแล้วก็การที่หลายคนถามแนนว่าถ้า ถ้าน้ำลดลงนะคะจะให้น้ำปุ๋ยหรือว่าให้น้ำเปล่านะต้องดูนะคะเราจะให้ปุ๋ย ครบทุกหนึ่งสัปดาห์นะคะเมื่อครบอีกหนึ่งสัปดาห์เราก็มาให้มาให้น้ำปุ๋ยนะคะใครจะเอาน้ำออกเปลี่ยนน้ำใหม่เลย ทั้งหมดก็ได้หรือถ้าเราจะไม่อยากแบบนั้นนะคะเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปแล้วก็ผสมปุ๋ยลงไปนะคะแต่ข้อเสียของการผสมปุ๋ยลงไปในน้ำเก่า เราจะคำนวณความเข้มข้นของปุ๋ยได้ยากนะคะเพราะว่ามันยังมีปุ๋ยอันเดิมที่หลงเหลืออยู่นะคะทำให้บางคนใส่ปุ๋ยลงไปมีความเข้มข้นเกินนะคะทำให้ตรงยอดของผักของเราไหม้นะคะซึ่งเราเรียกว่าทริปเบิร์นนะคะตัวนี้เป็น เป็นสาเหตุของการที่เราให้ปุ๋ยเข้มเกินนะคะสำหรับใครที่ทำแบบนั้นอยู่นะคะถ้าเราอยากให้ผักสวยแนะนำเลยว่าถ้าปลูกขายนะคะก็ซื้อเครื่องวัดความเข้มปุ๋ยได้เราจะได้รู้ว่าเราต้องเติมปุ๋ยลงไปอีกเท่าไหร่นะคะวัดค่าของปุ๋ยค่ะแต่แนนอันนี้แนนปลูกแนนไม่ได้เน้นขายนะคะแนนปลูกเพื่อการเรียนรู้นะคะก็ไม่ได้วัดค่านะคะแต่ถ้าจะให้ดีก็คือถ้ามีเครื่องวัดจะดีนะคะซื้อได้เลยถ้าใครมีกำลังพอนะคะแต่ถ้าใครอยากลองทำแบบง่ายๆไม่ต้องใช้ต้นทุนเยอะก็ลองปลูกเหมือนแนนดูนะคะเนี่ยค่ะ นี่สวยๆเลยถ้าถ้าเราทำจนชำนาญแล้วเราก็จะรู้เองว่าเราควรจะเติมปุ๋ยประมาณเท่าไหร่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะแนนมาปลูกผักให้กับเพื่อนๆดูนะคะก็หวังว่าคลิปนี้ของแนนจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์นะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แนนด้วยนะคะถ้าอยู่ในแพลตฟอร์มของ Facebook แชร์ให้แนนด้วยนะคะแล้วก็ใครที่ดูแนนจาก YouTube ก็กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งไว้ค่ะจะได้ไม่พลาดนะคะตัวนี้แนนให้ดูนะคะว่านี่คือ เอ่อลักษณะของต้น Red Red Oak ที่โตแล้วเห็นไหมคะหนึ่งนี่แนนถอนแนนมีรูสองรูที่แนนถอนต้นออกไปนะคะ กระมังนี้แนนปลูกแปดต้นยังแน่นแบบนี้เลยแนนให้เพื่อนๆดูนะว่าถ้าเป็นกลุ่มนี้ปลูกแค่แปดต้นต่อ กล่อง หนึ่งกล่องจะดีมากนะคะเห็นไหมคะสวยงามมากเลย สำหรับวันนี้แนนก็ขอขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาดูคลิปของแนนจนจบคลิปค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการปลูกผักถามแนนได้นะคะแต่ต้องเข้าถามใน ไลน์ ค่ะเพราะแนนไม่มีเวลานะคะเดี๋ยวแนนจะเข้าไปตอบให้ขอบคุณทุกท่านที่สนใจและกดติดตามแนนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ